และนี่คือโฉมหน้าผู้ชนะที่สามารถประสบความสำเร็จจากการเข้าร่วมกิจกรรม KMUTT HealthyBalancedDiet 2025 อาหารดีสุขภาพดีใน 21 วัน
หน้าท้องหายไป แล้วก็น้ำหนักก็ลดลง
ความดันมันลดลงมา
ไขมันลดกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นพวกถ้าเจาะเลือดอะไรพวกนี้น้ำตาลน่าจะลงเยอะอยู่
เอวลดลง 1.5 นิ้วถือว่าส่วนตัวคือมองว่าเยอะ
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้ทุกคนก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ
เป็นเบาหวานขั้นพื้นฐานแล้ว
แล้วเรามีการวูบความดันสูง
เมื่อก่อนอะ
เช้ามาข้าวเหนียวหมูปิ้ง
เช้ามาชงมาม่า1กระป๋องกาแฟนมอีก1แก้วกินได้ยังไงอะสนใจในเรื่องการรับประทาน
สนใจเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก
เมื่อเข้าร่วมกิจกรรมแล้วทุกคนจะได้รับความรู้เรื่องการบริโภคอาหารที่เหมาะสม ตามโครงการส่งเสริมการบริโภคอาหารสมดุลเพื่อสุขภาวะ ภายใต้การสนับสนุนของสสส.
ก็เลยมาเข้าร่วมโครงการแล้วก็มาเรียนรู้ในช่วง3ช่วงเวลาที่เขาจัดการในการ challenge เราเนี่ยค่ะ
คือว่าได้เรียนรู้ในส่วนของทานผักที่เพิ่มขึ้นเราจะต้องทานอย่างน้อยวันละ400กรัม
ตัวอุปกรณ์นะคะที่เป็นข้าวกล่องอันนี้ดีมากๆเลย คือจริงๆเรารู้แหละว่าเราต้องกินผัก2ส่วน กินโปรตีน1ส่วนคาร์โบไฮเดรต1ส่วน แต่ว่าพอมันไม่มีกล่องเรารู้สึกว่ามันดูยากจัง แต่พอมีกล่องขึ้นมาเราก็ยื่นให้พี่แม่ค้าเลยอะค่ะที่ร้านอาหารแล้วก็บอกว่าช่องนี้ใส่ผัก
แล้วก็แนะนำในเรื่องของ661อีกอย่างหนึ่ง661ก็คือไขมัน6ช้อนชานะคะ น้ำตาล6ช้อนชาแล้วก็เกลือแค่1ช้อนชาภายใน1วันนั้นๆ
จะนั่งอ่านฉลากว่ามันมีอะไรเป็นส่วนประกอบเหมือนคนโรคจิตเลยคือนั่งดูว่า INS นี่มีกี่ตัวนั่งนับเลย1 2 3 4 5แล้วก็ระวังเรื่องการรับประทานว่าอันไหนแบบถ้าน้ำตาลเยอะเกินไปเราก็จะค่อยๆแบบเฟดตัวออกอะไรเงี้ย
มีการสาธิตการทำ อาหารครบ5หมู่แต่อยู่ใน1ถ้วยโดยการเอาสิ่งที่มีประโยชน์นั้นปั่นแล้วก็อร่อยด้วยนะคะก็เริ่มให้มีการบันทึกนะคะให้บันทึกว่าใน1วันเนี่ยเช้ากลางวันเย็นและอาหารว่างเนี่ยเรากินอะไรไปบ้าง
นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ เพราะมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนำไปสู่สุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืน
รู้สึกดีและรู้สึกอยากบอกต่อ บางคนอาจจะไม่ชอบให้เราพูดเยอะ แต่เวลาเราทำแบบนี้แล้วมันเห็นผล เขาก็จะรู้สึกสนใจ
ที่บ้านแม่จะเป็นคนทำอาหารเป็นหลักที่คือเขาทำแบบที่เขาอยากกินซึ่งพอเรา พูดคุยและทำความเข้าใจมากขึ้น ในส่วนตรงนี้ค่ะก็รู้สึกว่าแบบที่บ้านก็ปรับพฤติกรรมตามเราไปด้วยว่าเพิ่มการทานผักแล้วก็แบบว่าทานโปรตีนมากยิ่งขึ้น
คือโครงการนี้เราเห็นเลยอย่างเพื่อนเราอะแบบเราเห็นเราสั่งผักเขาก็สั่งนะเขาก็บอกเขาก็ลดมานิดนึงเขาก็ภูมิใจคือแบบบางทีแค่เล็กๆน้อยๆอะที่แบบปรับเปลี่ยนอะ เขาก็แบบมีความภูมิใจในตัวเองที่จะทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่ารอให้ป่วยก่อนแล้วค่อยคิดว่าอยากจะทำ
ใช่ใช่ใช่
คือถ้าทำได้รีบทำเลยดีกว่า
21 วันอ่ะมันเหมือนกับแบบ
21 วันนี้ก็แบบทำให้เราชินอะ
สร้าง นิสัยใหม่อ่ะ
จริง
อืม
ได้รู้จักกับตัวเองมากขึ้นว่าสุขภาพร่างกายของเราเป็นยังไง แล้วคุณเชื่อเถอะว่าทุกคนทำได้ และสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวของคุณเอง แล้วมันก็สะท้อนไปถึงครอบครัวและสังคมด้วยอะค่ะ